จะเจ็บแขวอยู่บ่แม่
เก็บแควอ่ะ
เออเบิ่งดูลองติงเบิ่ง
อืม
เออติงงอแงกงอแงกนะแม่เนาะ
อืม
มันเบิดได้เงือกบ่มีมันทอดออกเบิดได้ใด
ถอนได้มันยาวกว่าหมู
ไปเอาออกบ่แม่
อืมอ๋อ
ไปออกอยู่ไสวะเอ้อเฒ่าสบายดีพี่น้องปองป่ายเบิดทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวใจเนาะมื้อนี้บ่ใจอยู่เฮือนพี่น้องเดี๋ยวบ่ใจสิเล่าสู่ฟังมื้อนี้บ่ใจสิไปเอาพินเนาะ Google AdSense ของ Copy ก็คือน้อง Copy เฮ็ดช่อง YouTube ตั้งแต่โดนๆพี่น้องเอ้ยหากก็สิได้รับพินเงินก็หากก็ได้เทื่อเดียวตั้งแต่เฮ็ดช่องมาเป็นปีก็แต่รู้โตนหลานอยู่ได้พี่น้องเอ้ยตอนนี้อากาศบ้านเฮาก็หนาวๆ <laughs> เบิ่งอีแม่ตอนนี้แม่เฮาเฮ็ดหยังไว้แค่มาก
สบายดีแค่มาก <laughs>
อันนี้มีหยังเอิ้นว่าเครื่องแค้วเบิ่งดูแม่เปิดเบิ่งแหน่มีหยังแหน่น่ะ
อ้าว
อุปกรณ์นี่แม่มีเบิ่งแค้ว <laughs> บ่เปิดเบิ่งอันนี้บ่แม่นอ้าปากมีหยังแหน่อันนี้หยังนี่
เอ้ยก็กันคูนแคบปูนผู้
แกง เจ้าเจ็บเอ่อ
ผู้
ผู้บ่
ผู้ผู้แก้ว
เอออันนี้นะพี่น้องมันเป็นอิหยังก็แม่เขาเอิ้นหยัง
เป็นใบไม้ผู้ผู้
บ่อันนี้นะกาบบ่อนห่อนี่
อันนี้นะ
ชะโลมบ่
สโลม
น้ำเกลือให้น้ำเกลือนะแล้วมีหยังอีกอุปกรณ์นี่แม่โอ้ยหลายแท้ๆพี่น้องเอ้ย
อืม มัน อืมอันนี้ละ
ยาแพ้
ยาเมท่าหัวเข้าแม่ท่าหัวเข้ามา
ไข้ข้ออักเสบเด้เนี่ยเป็นข้อ
แม่เก็บ อืมนี่ท่าหัวเข้านี่
แต่หัวเข่าอุปกรณ์ผู้เฒ่า
อืม
ยาประสำมันก็แม่นยาประจำ
อืม นี่ก็ท่าหัวเข้านี่
ถ้าแบบเข่า
อืมหัวเข้าเก็บ
ยังเจ็บอยู่บ่แม่
เก็บอยู่
เจ็บเนาะ
อืมนี่ก็ท่า
อืม
นี่ของเราอ่ะดีตับดียังบอกชัง
ดีตับบ่
อืม
อืมอันนี้ยาสามัญอันนี้พวกนี้ได้จ้ะแม่อิหยังอันนี้
อืมอันนี้ก็ยาดีไข้ดีเจ็บท้อง
ยาประจำมันยาประจำผู้เฒ่า
ยาประจำผู้เฒ่าเก็บมากินลูกพาไปโกด
พาไปกวดแล้วก็ได้ยามาพี่น้องเอ้ย
ได้ยามากินนะ
แนวนี้ละอืม
อืม
อันนี้เบิ่งเดี๋ยวเฮาสิให้พี่น้องเบิ่งมีแนบลกอย่างลกผมงอกบ่อันนี้
อืม
แนบลกผมงอกอันนี้น้ำมันน้ำมันทาอิหยังวะ
ทาปาก
ทาปากกันปากแตกอันนี้สบู่ยังไม่ใส่แล้วบ่
ยัง
หึ
สบู่ลันไส้ให้ก๊อปปี้
ก็ปีให้
สบู่นี่บ่
อืม
อืม เออคือลืมบอกพี่น้องก๊อปปี้เมื่อบ้านเลยเด้อพี่น้องเด้อเมื่อได้สองวันแล้วก๊อปปี้นะมีเวียกมีงานแต่พุ่นแต่ว่าเดือนหนึ่งเดือนปลายเออถ้าเบิ่งเดี๋ยวก็ต้องกลับมาก็ลือตนหลานอยู่เงินกับเฮ็ดซ่องก็ยังบ่ทันได้พี่น้องเอ้ยเคยได้เทื่อเดียวเลยตั้งแต่เป็นปีมาอีแม่ก็ถามเนี่ยเจ้าจะเจ็บแขวอยู่บ่แม่
เก็บแค่ว
เออเบิ่งดูลองตีเบิ่ง
อืม
เออตีงอแงกงอแงกนะแม่เนาะ
อืม
มันเบิดได้เงือกบนมีมันทอดออกเบิดได้ใด
ถอนได้มันยาวกว่าหมู
ไปเอาออกบ่แม่
อืม
ไปออกอยู่ไสวะเอ้อเฒ่าอันนี้เอื้อย
บ้านอันนั้นสบายดีออกอยู่พุ่นแหล้วบ้านยังนนย่าง
มันยากบ้องลูกพาไปคลินิกนั้น
คลินิกนั่น
อืม
เท่านั้นแล้วบ้านเฮา
เบิ่งดูแขวแม่เบิ่งเบิ่งดีๆเบิ่งเอ้ย
อืม
เรียบร้อย
คอนล็อกแลกล็อกแลกล็อกแลกมันสิทอดออกได้น่ะ
เข้าอะไรนะ
เอาได้มันยาวมันยาว
ยาวบ่
ยาว
ยาว
เออ
ฟิกมันฮะ
เจ็บบ่แม่
บ่
บ่ได้เจ็บเนาะเพราะงั้นมันมันหมดแล้วแนวยึดนั่นชิ้นหนัง
คันชุน คันชุนแห้งอะเจ็บเนาะ
เออฝนแควละข้าวกระท่าละข้าว
เฮามางึดอย่างหนึ่งนี่แม่จะไปย่ำได้ได้แกงคูนอันไม้แข็งๆอันนี้น่ะ
อมมานี่ละให้ไม่ได้หมุนนะอม
ก็เห็นกระมุ่นอยู่ได้แหละเนาะ
อืม
เจ้าย่ำได้ใดแม่มันละ
น้ำตกท้องแห้งเดืออ่า
อ๋อ
อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
เบิ่งเด้อเด้อเด้อสิให้พี่น้องกุกคูนน่ะนะพี่น้องต้นคูนน่ะฮะลองจับเบิ่งดูนี่น่ะแบบนี้น่ะ
อืม
ย่ำได้บ่แบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้กะ
เออค่อยค่อยบิแล้วว่า
มันบาง
เอามาบ้าง
อาศัยมันแตกอันแหละ
เอาใส่มันแตกนะ
มันแดงบ่อันนี้
อืม
แดงๆน่ะอันนี้บ่
อืมแช่แน่ใส่แช่นี่แน่
เออ อืมแซ่บ
ใส่กระสือใส่สักน้อยสำนี้
<laughs>
น้อย
อืมๆเบิ่งๆได้ใจบ่
ๆแคว
ไม่แข็งอีหลีได้ย่ำได้จังได๋แม่
ขอย้ำไหมขออม
อมเอาบ่
อืม
คันไปแค่ขี้ฟันก็เบิ่งมีแต่ไม้เลยแม่ในในฟินแขวแม่นบ่อืมมันจะฟาดๆบ่จังได๋บ่
เคยเคยแก้วเวลา
อันนี้ก็อีพ่อ
สวัสดี
บ่ได้ไปเก็บเงินบ่พ่อมื้อนี้
เก็บแล้ว
เก็บแล้วเบิ่งแขวพ่อเขาดิอันใดเบิ่งดูแขวหมดแล้วได้พี่น้องเอ้ยขออนุญาต
ยากเลยเลย
เออ
ลาก็ไปเอาข้าวตัวนั้นไปฉี่ให้พอแน่เขาเจ้าเปล่าหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเฮาสิซื้อข้าวทงใหม่
พอกินข้าวไม่ได้ต้มเอาต้มข้าวเหนียว
อืม อีพ่อต้มข้าวเอาบ่
หุงข้าวหุงข้าวเหนียว
เอออยากได้ข้าวเจ้าบ่
นี่แหละจ้า
อืมเดี๋ยวเฮาไปซื้อให้ซื้อข้าวทงจักมื้อพอทงหนึ่งทงอันทงห้าโลบ่เท่าตัวหนึ่งน่ะทงห้าโลนั่นกินนำกันนั่นน่ะเจ้าเนาะ ประมาณแสนปลายนะตรงแสนปลายนะ
แต่เก้ากระทงหกสิบเจ็ดสิบนี่แหละ
อีพ่อนี่กินข้าวเหนียวบ่ได้เลยเนาะข้าวเหนียวนะ
บ่ได้
ลาบก้อยคือจบแล้วเนาะ
กินแล้วมันเข้าเองเนี่ย
กินกินแล้วมันเข้าในซ่องแขวเนาะ
มันเข้าโอเคนี่ กินข้าวเจ้า
อืม
มันเป็นไรได้ไง
เขาเนี่ย มันละลายไว้ข้าวเจ้า
ไอ้ยามันกินมัน
ละลายไว้นะ
เฮาเอาลิ้นทูๆกับเหงือกก็ซื้อกับเปื้อยเนาะ
เออเนี่ย กินเข้าไปมันทั้งกับเลยนี่นี่
อีพ่อบ่มีเลยได้แขวกระซกนี่ บ่มีจักเล่มเลย
ทั้งตัวนี้
อีแม่ก็คือกันบ่แม่
ว่าไม่ละ หมดแล้วแหละ
หมดแล้ว
กินข้าวกับบุลุ่มบุลุยกินนี่แหละ
พอหรือยัง
ไม่ใช่
ไอ้แข็งแข็งก็กินไม่ได้แล้วบุลุ่มบุลุยเอาแล้ว
เนาะ
เขาก็ยังบ่มีนะ
บ่มีบ่
ตัวนี้แค่มันติดกันนี่บ่มันกินแม่งกินทางกลางนี่ล่ะ ขาดเอาว่าถึงไปโกนว่าสองนี่คือกัน
อืม เออข้อยบ่ได้ฮู้ได้ว่าบ่มีแขวปานนี้ สิหย่ำสิกึนได้เนาะ
อืม
แม่นี่แม่เก่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราสิซื้อข้าวเจ้ามาให้เดี๋ยวเราสิ
กูเป็นลูกก็ยังกันนั่นเป็นยักษ์ทำให้
ไปเลาะ ตลาด
น้ำคืนนะนะพอจัดการนะกะตักน้ำแกงใช่แล้วกะโบโรยมัน
กลืนเลย
เอาเอาน้ำ
คืนเลย
แบบตักน้ำแกงนะน้ำแกงแล้วก็เอาข้าวมาแล้วก็ลุยๆแล้วก็กินเลย
ชื่อ
เออ
คือซีนน่ะบ่ได้แล้ว
น้ำ
ยำอย่างนั้นแล้วก็ให้กินแค่เล็กแค่น้อยนะ
ขัดชิ้นแห้งมาข้างไฟก็ทับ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 บด
<laughs> ซีนชิ้นหลอดชิ้นแห้งนะมาทุบก่อนทุบให้มันมุนก่อนบ่
บดเดียว เออทูนมุนก่อนให้มันเละก่อนสิไปกัดโลดก็โอ้ยบ่ได้
เออ เดี๋ยวเราสิซื้อมาให้กินจะไหน เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอันหนึงเด้อ เอ้ยพี่น้องเอ้ยพ่อแม่เฒ่าแห้งแล้วล่ะ เฮาก็บ่ได้อันนั้นเลยได้พี่น้อง บ่ได้ค่อยฮู้อิหยังได้ นี่เด้อพี่น้องเดี๋ยวอันนี้น่ะเป็นข้าวข้าวหน้าพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวหน้าในเฮือนเฮานี่แหละเขาให้ให้น้อยเดียวนั่นนะเดี๋ยวสิพาเบิ่งจะหน่อยอยู่มันอยู่เฮือนเฮือนไฟ อันนี้ ข้าว เพิ่งจะปั้นปั้นแล้วก็เอามาตาก ตากแล้วบัดนี้ อันนี้ก็เต็ม <laughs> แล้วอันนี้ก็แม่นข้าวอันนั้นก็แม่น ตากข้าวอยู่ในเฮือนเลย ผู้เฒ่าเขาพ่อเขาแม่ก็ พากันเฝ้าเป็ดเฝ้าไก่อยู่ในนี่แหละ เป้าหมายนะพี่น้องเนาะในการเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานนี้นั่นเด้อ อ่าคือบ่ใจนั่น เฮาได้อยู่เฮือนมุงหญ้ามาแต่ใดแต่ใดแล้วเฮาอยู่เฮือนมุงหญ้า แล้วบัดนี้ กับพี่น้องก็เลยถอนเงินโฮมเงินแหน่แล้วก็มี เอฟ ซี มีพี่น้องซอยกันเข้ามานำเฮือนนี่ก็สิได้เฮือนหลังนี้นะพี่น้องเฮือนหลังนี้น่ะ เอื้อยไปเฮ็ดงานอยู่ไทยมา ห้าหก ปีแล้วก็สิได้เฮือนหลังนี้ เฮือนใหม่แต่ก่อนเฮาอยู่เฮือนกระต๊อบแบบเฮือนมุงหญ้าหลังน้อยๆน้อยๆคือเฮือนแถวเขตบ้านนอกที่เฮา ได้ได้ไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกอันนี้ก็ข้าวคือกัน อันนี้ อันนี้ก็สิเป็นข้าวไร่ ข้าวไร่ได้อยู่แปดกระสอบไร่อันโต ยิดเดียวหั้นนะ ไร่น้อยเดียวนะได้ข้าวแปดกระสอบก็ถือว่า หลายหลายเติบอยู่ได้ คือตัวบ่ใจได้ไปถ่ายคลิปอันโตไปเก็บแตงบ่ไปเก็บ มักอึมักแตงฟักทองอยู่หั่นนะ อันนั้นแหละไร่นะน้อยเดียวยิดเดียวนึงได้ข้าวแปดกระสอบ แต่ว่าเราต้องได้เสียหญ้าให้มันได้แต่ว่าใจไปถามเบิ่งแถวเขตบ้านนอกเขาได้ข้าวเทื่อละสองกระสอบสามกระสอบ เขาว่าเฮ็ดกว้างอยู่ บ่ใจก็เลยว่ามาถามแม่เนี่ย ก็มาถามตลอดได้แม่เป็นหยังแม่เขาเจ้าผู้ที่เราไปถ่ายคลิปเขาเจ้าก็คือแบบ ได้ข้าวน้อยแท้ว่ะ อีแม่ว่าบ่แม่นนั่นเขาบ่ได้เสียหญ้าเขาเสียหญ้าบ่กุ้มบ่เพราะว่า เฮานี่น่ะใหญ่ญ้อนนั่น กินข้าว ไร่หั้น นอนอยู่กลางไร่ตอนยังน้อยก็นุ่งซิ่นแม่นุ่งซิ่นเอื้อยแล้วก็นั่งอยู่กลางไร่ แม่ก็เสียหญ้าแม่ยับก็ยับนำ หาลิ้นแมงไม้อะไรเป็นหมู่เป็น คู่เป็นของเล่นกับแมงไม้ประเภท สัตว์ในดินหั้นล่ะเป็นด้วงเป็นหยัง เล่นนั่งยันเบิดมื้อนำแม่ ในการเฮ็ดไร่ เดี๋ยวตอนนี้บ่ใจก็สิ ให้พี่น้องเบิ่งพิน พิน YouTube ของน้องก๊อปปี้ก่อนอันนี้ก็ถ่าย vlog เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นการแนะนำ พี่น้องอันนี้ก็คือ พิน เด้ออันนี้คือ Google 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 AdSense ของ Copy ได้มา เพิ่งจะได้มา มื้อนี้ล่ะ เดี๋ยวก็สิส่งให้ Copy ตอนนี้ Copy อยู่เวียง อยู่เวียง อันนี้คือข้อมูลส่วนบุคคลเนาะตัวนี้มันบ่สามารถแบบเผยแพร่ลงใน YouTube ได้ถ้าลงไปปึ๊บแล้วมันสิอันนั้นเด้อพี่น้อง มันคลิปมันสิบิน อันนี้คือ Google AdSense ตัวนี้ล่ะ อากาศก็ หนาวเลยได้พี่น้องไปทางบ้านเนี่ย ฤดูนี่ก็ เดี๋ยวไปรอตลาดหน่อยนึงก่อน สำคัญก็แม่นข้าวแหล้วพอดีข้าวนะอีพ่อหมดแล้ว พ่อน่ะแข้วบ่เหลือเลยแข้วกระซกนะแข้วที่บดข้าวนะ หมดแล้วคือ คือบ่ใจได้อัน ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเมื่อกี้นี้ละ มื้อนี้บังเอิญเงิน YouTube ก็ออกพอดีเงินออกแล้วก็ สิไปซื้อข้าวซื้อข้าวแล้วก็ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าสิหาหยังเติมแต่สิไปซื้อเครื่องให้อันลูกของอาเลียงหั้น ก็รู้โตนเขาเจ้าจักสุดเท่าใดเดี๋ยวมื้ออื่นพุ่นละมื้ออื่นนี่ต้องมีแผนไปแปลงรถอีกบังแรกอันพวงมาลัยนี่นะมันแตกเดี๋ยวนี้พวงมาลัยคือแข็งแข็งสุดๆเลยเดี๋ยวนี้ที่เฮ็ดให้เราสามารถเอาเงินได้เงินจาก YouTube เราเฮ็ดคลิปแล้วคันเราบ่ได้ตัวนี้เราก็บ่สามารถเอาเงินได้เป็นปีแล้วก็สิได้ตัวนี้ก็ปีก็ได้ตัวของบ่ใจก็มีมีใบหนึ่งคือกันให้ก็ดีใจหลายเดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวบ่ใจสิไปอันนั้นก่อนไปซื้อข้าวเจ้าให้พ่อก่อนแล้วก็สิเอาหมากไม้หมากตอกเล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือมื้อนี้พี่น้องเดี๋ยวว่าใจสิเล่าสู่ฟังเงินเดือน YouTube บ่ใจออกเนาะเงินเดือนออกแล้วบัดนี้สิไปซื้อข้าวแล้วก็ซื้อหมากไม้หมากตอกให้พ่อก็เล็กๆน้อยๆเพราะว่าบ่ใจนั่นคันไปไล่ใส่แบบไล่เรื่องอ่ารายได้ YouTube กับแบบค่าน้ำมันนั่นถือว่าจ้าวกันประมาณแบบบ่บ่แบบว่าบ่ได้อิหยังแต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเราเฮ็ดในสิ่งที่เรามักถึงเงินอาจจะบ่หลายเนาะแต่ว่าเราก็จุนเจือครอบครัวก็พอประมาณแล้วก็ผู้อื่นนำเดี๋ยวบ่ใจนี่มื้ออื่นนี่มีแผนว่าสิไปอ่าซื้อส่งเสือให้ลูกของอาเลี้ยงผู้หากก็เกิดได้สามเดือนเกิดมาปุ๊บแล้วให้กินข้าวเลยนะเดี๋ยวบ่ใจสิไปทางพุ้นไปแล้วเอาเครื่องเอาของให้มาหาเก็บเครื่องเก็บของอยู่เรือนนี่แหละมันบ่มีบ่มีก็บ่ใจก็เลยอ้าวบ่เป็นหยังคันบ่มีก็เดี๋ยวสิอันนั้นเอาไปซื้อให้เลาเอาอีโตนได้เบิดกระตนกระโตว่าลูกอันน้องเลี้ยงนะมีเครื่องอยู่สองสองชุดเท่านั้นแหละก็บอกเออว่ะทุกข์ยากปากหมองแต่บ่ใจก็ได้แนะนำไปอยู่เรื่องเอาลูกเอาเต้าแต่ว่าบัดนี้บ่ใจก็บ่ค่อยสิบอกแล้วนะบอกก็มันก็เขาเจ้าก็บ่ฟังคือเก่าแต่เราบอกเขาย้านเขาบ่เข้าใจแบบความหวังดีของเราหั้นก็เว้าน้อยหนึ่งมีแต่เว้าน้อยหนึ่งบ่ได้เว้าหลายคือแต่ก่อนแล้วเดี๋ยวบ่ใจไปซื้อข้าวกับซื้อหมากไม้ให้พ่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งนำกันพี่น้องมาฮอดแล้วเดี๋ยวลงไปซื้อก่อนโอ้ยบ่มีอันนั้นบ่มีมีข้าวเจ้าข้าวเจ้าถุงเป็นถุงบ่ถุงถุงเท่าไหร่ก็
แสนสี่ห้าโล
ฮะเท่าไหร่ก็
แสนสี่สิบ
เออแสนแสนสี่สิบเอาเอาถุงหนึ่งข้าวอ่อนเนาะข้าวไทยแม่นบ่
ไทย
เออเอาถุงหนึ่งเอาข้าวถุงหนึ่งซื้อให้พ่อกัน เดี๋ยวจะมาหันค่า ซื้อแล้วก็สิกลับไปซื้ออันนั้นต่ออีก ของกินจะสิเอาอีหยังวะ จึงได้เครื่องเด็กน้อย ให้ลูกอาเลี้ยงนี่แต่ว่าเบิ่งต้องเบิ่งตามความเป็นจริงก่อน เพอมื้อนี้มันอยากค่ำแล้วยามมันบ่มี มันต้องเข้าตลาดใหญ่ตลาดแบบเขาเจ้าก็อ่ากำลังปิดเด้เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้าก่อนบัดนี้ เข้าก่อนอันน่ะโอโอนเด้อ เด้อเด้อโอน อันนี้ก็เป็น ข้าวอันนี้ กาแดงๆซื้อข้าวแล้วอันโตข้าวถุงถุงอันนี้นะ มันเป็นแบบข้าวหอมมะลิที่แบบมันอ่อนนะ มักซื้อ แต่ว่าพ่อซื้อนั้นบ่ได้ซื้อกินข้าวแพงปานนี้ซื้อข้าวราคาถูกๆข้าวอันนั้น แต่อันนี้ก็เลยซื้อเอออยากให้พ่อได้กินแบบตัวหอมๆแน่นะ พอพ่อกินข้าวเหนียวบ่ได้เลย เครื่องให้ลูกอาเลี้ยงนี่น่าน่าจะบ่ได้น่าจะมื้ออื่นพู้นแหละเดี๋ยวซื้อ เดี๋ยวหาเราซื้อ เอาตามร้านค้าเพราะว่าร้านอยู่บ้านเฮาน่ะสี่โมงเขาเจ้าก็ปิดแล้ว เดี๋ยวหาซื้ออ่า พวก ของกินให้พ่อก่อนวะ เลาะ เลาะเบิ่ง
สองสิบพัน ได้ยังใจ
โลเท่าใด
ตัวใด
อันมะเกี้ยงเอ้ยหน่อย
สามสิบห้า
โลสามสิบห้าบ่
แม่น องุ่นหกสิบ
พวก
เก่งตัวนี้ห้าสิบ
เออ
นี่ขายละสิบพัน
เอาเอามะเกี้ยงให้ข้อย
โลหนึ่งบ่
เออโลหนึ่ง มะขามถุงเท่าไหร่มะขาม
ตัวใหญ่บ่
อ่า
แสนหนึ่ง
เท่าไหร่ก็
แสน
โอ้แพงอีหลีเนาะ
แม่น ตะกี้ก็ขายแสนสาวเดี๋ยวนี้มันลง
อันถุงน้อยได้ซะ
สี่สิบ ตัวหน่อยก็ได้ใจแซ่บแล้ว
ว้าเนาะ เบิ่งลองเบิ่งก่อนเนาะ อยากซื้อให้พ่อกับแม่กินกิน
เห็นแล้วจมอยู่ว่ากินข้าวบ่แซ่บ
แล้ว
พ่อเจ้าว่า
เรา กินบ่ได้
ใส่ถุง
เอานี่ถุงหนึ่ง
อืม
พอดีงาม โอ้เอาโทรศัพท์ก่อนลืมโทรศัพท์
ม่วงสุกได้บ่เอาหัวใจ
ฮะ
ม่วงสุกก็แซ่บนะ โลสามสิบ
ก็เดี๋ยวเอาอันอันนี้ก่อนเดี๋ยวให้เรากินกับข้าวนี่ก่อน
ข้าวพันกันนะ
เป็นเป็นเท่าไหร่เอ่ยหน่อย
อ่าสามสิบห้ากับเจ็ดสิบห้า
พอดีเป็นเจ็ดสิบห้าเนาะ
แม่น
โอเค มะม่วงโลเท่าไหร่ก่อนม่วงนะ
ม่วงโลสามสิบสามพัน
เออเอาเอาโลหนึ่งซะ ก็ซื้อซื้อมะม่วงโลหนึ่ง ให้แบบผู้เฒ่ากินกับข้าวอะนะ
สองหน่วยพอดีโล พอปะ
เออพอก่อนเป็นเท่าใดเอ่ยนะ
ผู้ที่แสนกับหาพัน
อืม โอนเด้อ
โอนเนาะ
เด้อ
เอามาทางนี้ไหม
เออนี่
เนี่ย นี่เมียใส่เบิก
แสนกับห้าพันกีบ เด้อนะ
ขอบใจอะไร
ซื้อมาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ มีข้าวมีอันนี้ นี่นี่หยิบเอาอ่ะ นี่นี่อันนี้ข้าวนี่เพิ่งมาเอาได้พี่บ่ถึงบ่ ถึงบ่
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ อันนี้ข้าวเดี๋ยวเราจะเอาอันนั้นของกินได้บ่เดี๋ยวแป๊บนึง
ฮะ
อันนั้นของกินได้ไหน เฮาก็ยืมบ่ถึง
เอาขึ้นมาไป
เออ อันนี้ อันนี้แบ่งให้เด็กน้อยกินนำ อันนี้มักไหม้อันนี้บ่เฮาถือเองก็ได้นี่ เฮาถือเองก็ได้ หมักไหม้
มาอย่างละ
หมักไหม้ เดี๋ยวสิบอก อันนี้ของกินอันนี้นะ อันนี้เป็นของกินกินหลินโอ้โห เราบ่ได้อยู่เฮือนเติบเลยเนาะ
แม่เอา ให้โกชุบตั้งอยู่
อันนี้หมักไหม้นี่เดี๋ยวเราสิให้เบิ่ง อันนี้นะให้พี่เจ้าบ่ให้เด็กน้อยก็ยะอันนี้นะ
อืมเป็นกิน
อันนี้เอาไว้กินนี่อันนี้ นี่พอมะขามหวานพออันนี้
อืม
อันนี้มะขามหวาน
อย่างมะม่วงอะไรนะ
อันนี้มะม่วงนี่เปิดกินกับข้าวอันนี้แบ่งเด็กน้อยกินอันนี้เจ้าแบ่งไว้ แบ่งไว้แล้วให้ลูกให้หลานกินนำมาเกี้ยงอันนี้มะม่วงน่ะสิเจ้าสองเท้าไว้กินรส เอาไว้กินกับข้าว
เอาไว้แต่ไหนคน
อืมเอาพวก อันนี้ละแบ่งเด็กน้อยอันนี้ก็
เอาหุงข้าวมา
อันนี้ก็แบ่งเด็กน้อยนี่ที่เจ้าจะกินก็เอากล่องนึงนี่
เออ
เอากล่องนึง
เออ
เราจะไปให้เขา อืมเอาสิเจ้าจะกินบ่ตัวนี้นะ
แล้วตัวเล็กก็กินได้
มีได้อันนี้นะ
อันนี้เมงหนูนี่
อืมมีอันนี้มี
กินตัวได้พอมากินมีบ่กินเมงบ่
ใช่
มีก็แบ่งมีก็แบ่งเอา
นี่ที่มาสู่ลูกสู่หลานกิน นี่เอาเถอะ เมี่ยง ซื้อซื้อเมี่ยงกับอันนี้ นี่มากินหน่อย เอานี่มามา เกี้ยงนะ
เอาเกี่ยงไหมลูก
เอามาเอามา
ไปไปไป ไปทางนี้ขึ้นไปทางนี้ป้าทักป้าก่อนครับ
เกี้ยงนี่
เอา เอาก่อนเกี่ยงเกี่ยงก่อน
เอาก็มาเอาแล้วแม่กล่อง
เอาเข้าบ้านได้ไหม
เอาเบาเมื่อใด
กินได้มากินได้ มาได้มาได้ อ่าตัวเสียบแต่นะตัว
ให้อีพ่อกล่องหนึ่ง
อืม
อันนี้นะกับซื้อมะขามให้เรากินกับข้าว ทงแพงอีหลีได้ นี่น้อยนะ ทงทำเอาซื้อแต่เก่าทงละแสน
โซ่โซ่อ่าทำได้ไก่ให้แม่นะลูก ไก่จนทักตีคอนฟาดไปเลย หมดเลย
อยากบอกกล่อง
อืมให้ได้กดนี่ นี่ นี่ให้กดเงินมึง
ไม่เมียง เอาถ้วยมาเอาถอดแกะดูถอด เอาเอามือมือเดียว แกะทำ
อืม
ใส่ไปได้เนาะ
ครับ
แล้วมากับคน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 
ไม่มีเชื่อว่า
มีเส้นมันจากหวานนี่ ก็เอิ้นอย่างผัดหมี่บ่ ครัวไม่มีเนาะ
มีผม
ยังมาโค่นมาเก่งส่งให้ลูกชาย
คุกคักเลย
นั่งไปนั่งมันน่ะลูก
คนมันก่อนนะอืม
กินไหมแม่จะกินแล้วบ่ หนูจับแล้วบ่นี่
จะมาทำ
จะเอาลูก
ยุ่งยุ่งยุ่ง
ใหญ่เท่าน้องอันนี้นะ
อืม
ตา
มันจิ้มมือแซ่บอยู่ ไหนกินเยอะนะ
ยังบ่ขายอ่ะ
ยำบ่ขาดบ่ บ่มีแขว
ผมซื้อละเขายำไปเลย
ข้าวเหนียว
หอมเมียง นี่บ่ได้กินข้าวแต่เช้านี่หรอ จะค่ำนี่หรอ พอกินอยู่บ่ครับ
ครับ
แซ่บเนาะ เนื้อปลาเอาได้กองเคยครับ
เขาก็เห็นครับ
อืม
เขาก็รู้ครับ อืม
ลิ้นมันกระดอก
มันก็รู้ มันก็ คิดไหมล่ะ
ครับ นี่แหละพี่น้องคลิปก็จบเพียงเท่านี้เด้อผิดพลาดประการใดบ่ใจก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เนาะ ก็คือบ่ใจได้เว้าเนาะแบบว่าเงิน YouTube นะเฮาได้เนาะแต่ว่า มันแทบสิบ่เหลือหยังเลยเด้อพี่น้องสาเหตุที่มันบ่เหลือก็บ่แม่นหยังดอกบ่แม่นว่าเฮาฟุ่มเฟือยเด้อพี่น้องแต่ว่า แบบ ค่าใช้จ่ายเฮามันหลายแต่ว่าเงินเฮามันได้น้อยมันก็เลยแบบบ่สมดุลกันมันบ่ balance กันมันก็เลยเป็นเป็นแบบนี้หั้นนะแต่ว่าเฮาก็ได้ เอาไปจุนเจือครอบครัวแหน่แล้วก็จุนเจือสังคมแหน่เท่าที่เฮาเฮ็ดได้หั้นล่ะพี่น้อง